สวัสดีครับ ผมแฟรงค์มิตซูครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับเจ้า Mitsubishi Triton ตอนเดียวนะครับ รุ่น สี่คูณสี่ นะครับ โฟร์ wheel drive เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของตัวสีขาวนะครับ แล้วก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูนะครับก็คือรถคันนี้นะครับเราตกแต่งชุดแต่งแบบพิเศษนะครับแบบออฟโรดนะครับเป็นคันแรกนะครับของโชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าชิ้นแรกเนี่ยคืออะไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของตัวแรกนะครับเป็นกระจังหน้าแบบออฟโรดนะครับซึ่งตัวนี้ทำวัสดุมาจากเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบพรีเมียมนะครับดูสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับในส่วนของตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับผม มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะครับเป็นเส้นสายนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีในส่วนของหูเกี่ยวด้านหน้านะครับเสริมความสวยงามให้กับตัวกันชนหน้าด้วยครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับตัวนี้เราตกแต่งด้วย ตัวอักษรที่ฝากระโปรงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัว Triton Sport นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะครับ นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของตัว ขนาดนะครับตัวล้อนะครับจะ หกสิบห้า นะครับทับเจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับผมเป็นยาง Maxxis นะครับก็ใส่มาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับซึ่งตัวนี้เสริมความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรุ่น Triton สี่คูณสี่ โฟร์ Wheel รุ่นนี้นะครับตัวรถปกติเดิมๆเนี่ยเขาจะไม่มีตัวบันไดข้างมานะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้เราติดตัวบันไดข้างแบบออฟโรดเพิ่มมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถนะครับหรือว่าจะปีนขึ้นไปหยิบสัมภาระด้านบนแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับต่อมาด้านท้ายนะครับด้านหลังนะครับนอกจากติดพื้นปูกระบะ liner แล้วนะครับเรายังติด styling bar นะครับแบบเหล็กให้กับตัวรถนะครับเสริมความสวยงามให้กับตัวรถและที่สำคัญนะครับตัวนี้ยังสามารถติดตั้งเป็นออปชั่นเสริมนะครับในตัวเป็นตัวถาดนะครับที่สามารถ เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวกันชนตัวนี้นะครับยังมีไฟท้ายอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ในส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวไททันนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ตัวไททันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ในส่วนของตัว MIVEC Clean Diesel นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Mitsubishi เลยนะครับผมมาดูด้านล่างกันนะครับในส่วนของตัวด้านล่างนะครับด้านด้านด้านล่างด้านท้ายนะครับเราติดตัวกันชนหลังแบบเหล็กให้เลยนะครับตัวนี้เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยครับวัสดุสวยงามมากนะครับพร้อมด้วยไฟ ส่องสว่างด้านท้ายนะครับแล้วก็จุดในส่วนของตัวลากจูงตัวนี้นะครับสีแดงนะครับตัดกับสีดำนะครับดูสวยงามทีเดียวเลยนะครับสำหรับความแข็งแรงนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในเลยนะครับว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton ตอนเดียวนะครับก็ให้ความสะดวกสบายนะครับในการนั่งก็พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับในส่วนของตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับเป็นขนาดสองดินนะครับ แล้วก็เป็นแบบแมนนวลนะครับผมในส่วนตัวนี้นะครับมาพร้อมด้วยในส่วนของตัวระบบ โฟร์ wheel drive นะครับในเรื่องของขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเกียร์ธรรมดามาให้ทั้งหมดหกสปีดนะครับผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยนะครับ โอเคครับ นะครับ สำหรับในส่วนของความเงียบของห้องโดยสารนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วถือว่าเป็น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทาง Mitsubishi เลยนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเงียบกว่ารถปกติ นะครับทั่วไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวนี้นะครับก็รองรับน้ำมันดีเซล นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับในส่วนของตัว Mitsubishi เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับเสื้อสูบเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของตัว Mitsubishi เลยนะครับสำหรับในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้นะครับ ทาง Mitsubishi เนี่ยก็อัปเกรดนะครับจากปกติเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับในส่วนนี้นะครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในวันนี้มากนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับ ในช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับผมสวัสดีครับ